กลับมาอยู่กันต่อกับเที่ยงรายวันนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้สำหรับรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 12มี 1 คนแล้วที่เรารู้กันนะคะ
ครับผม
ว่าไม่ได้ไปต่อนั่นก็คือน้องจัมโบ้นั่นเองค่ะ
ครับ
กับโจทย์การแข่งขันสัปดาห์ที่ 6 ค่ะมินิคอนเสิร์ต 15 นาทีนั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะครับรายการเที่ยงรายวันของเรานะฮะก็จะมาพูดคุยแล้วก็เปิดใจกับจัมโบ้วรกฤษผู้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 ครับสวัสดีครับจัมโบ้
สวัสดีค่ะโอ้ยัเป็นยังไงบ้างตอนนี้
สวัสดีคร บ ก็ยังโล่งๆโหวงๆอยู่ไม่รู้จะทำอะไรครับ
โล่งๆโหวงๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เข้าไปอยู่ตั้งนานไม่ได้จับโทรศัพท์ไม่ได้เล่นโซเชียลเลยเมื่อคืนแอบเช็คในโซเชียลยังฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อคืนเนี่ยได้โทรศัพท์คืนมาแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าลืม
ได้โทรศัพท์คืนมาทำไมเดี๋ยวต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนว่า
เพราะว่า
เข้าการแข่งขันปั๊บ
ตอนที่เราแข่งขันเนี่ยเขาไม่อยากจะให้เรารับรู้ข่าวสารภายนอกอะไรอย่างนี้เผื่อว่าถ้าข่าวสารมันไม่ดีมันจะเป็นแบบ
ค่ะ
ไม่มี
เป็นพิษ
อ๋อ
สมาธิ
ใช่ต่อการแข่งขันครับเขาก็เลยริบพวกมือถืออะไรอย่างนี้
ค่ะเขาก็เลย
ใช้คำว่าริบ
ไว้
นี่พวกพี่ไม่ได้ครูฝ่ายปกครองนะ
ครับ
<laughs>
รีบโทรศัพท์ไปเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องข่าวสารภายนอกเลยครับ
แต่
แล้วเป็นยังไงเมื่อคืน
ก็
พอเช็คโซเชียล
ได้พอได้มือถือคืนมาครับแบตหมดครับ
โอ้
ลืมเอาที่ชาร์จแบตมาครับ ได้เล่นแว็บเดียวเองก็แบตหมดแล้วเขาก็ไม่ได้เช็คเลยครับ ครับผม
นะคะแต่ทีนี้จัมโบ้ต้องถามนิดนึงว่าจัมโบ้เนี่ยจากที่เราดูกันมาเนี่ยในทุกๆ
ครับ
week โอเคอาจจะถูกคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เราก็อยู่มาถึงรอบ3คนได้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีนะครับแล้วก็ภูมิใจด้วยครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้อยู่แล้วครับที่อยู่ในบ้านครับ
ครับ นี
ก็เต็ม่ที่กับทุกโชว์ครับ
คิดไหมว่าเราจะมาถึงรอบลึกๆแบบนี้
ไม่คิดว่าเราจะได้มาเป็น3คนสุดท้ายเลยครับ
อ๋อแล้ว
แต่เราทำเต็มที่พยายามทำเต็มที่ทุกอย่างครับ
อ๋อ
ครับ
มีวีคไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบวีคนี้เป็นพิเศษเลย มีไหม
มีครับรู้สึกว่าสลัดสะบัดน่าจะเป็นอะไร <laughs> สนุกครับสนุกสุดแล้วครับ
ชอบเพราะว่าอะไรได้เต้นเต็มที่อย่างเงี้ยเหรอคะแสดงว่าสายแดนนะ
ครับครับใช่ครับใช่ครับ ไม่ใช่
<laughs> เอายังไง
บอกก่อนเลยว่าผมนี่ไม่เคยร้องแล้วก็เต้นมาก่อนเลยครับคือ
เหรอฮะ
ร้องก็คือส่วนร้องไปก็เต้นก็ส่วนเต้นไปนะครับอันนี้เป็นเวทีแรกที่ผมได้ร้องแล้วก็เต้นไปด้วยครับ
แล้วทำไมถึงชอบวีคนั้นเพลงนั้นล่ะคะ
มันสนุกดีครับเพลงมันสนุกครับเพลงมันแบบโจะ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 เต้นเต้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อนี่แปลว่าคุณเป็นคนเรียนรู้เร็วนะฮะเพราะคุณเต้นแต่ละวีคนี่คือดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
สาวๆอย่างพี่เดียป้าๆเนี่ยเขากรี๊ด
สาวๆถูกแล้ว ค่ะ
ครับ
กรี๊ดทุกวีคเลยที่คุณเต้น
โดยเฉพาะวันเสาร์ที่ผ่านมากับโจทย์มินิคอนเสิร์ต
ครับผม
15 นาที
ครับ
จัมโบ้คือกรี๊ดตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตแล้วอะที่แบบ
อ๋อ
เดี๋ยวกรี๊ดชื่อหรือกรี๊ดท่า
ทำสองอย่าง ทีเนี้ยคือก็อยากจะให้ทุกๆคนเขาได้ดูซ้ำกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยจัมโบ้สามารถไหมคะขอท่าด้วยนะห้ามพูดอย่างเดียวมา
อ๋อ ได้ครับได้ได้ครับ
ยืน
ยืน
ต้องมีไมค์หนึ่งอันครับถือไมค์หนึ่งอันถือ
สมมติถือไมค์อยู่
ค่ะ
ไมค์อยู่ และนี่คือคอนเสิร์ต รักใหญ่ๆ ไซส์ จัมโบ้ครับ
ชอบ
โอเคครับ
แล้วเป็นไงชอบไหมท่านี้
<laughs> ก็มีเขินอายอยู่นิดนึงตอนที่ ทำแต่ว่าก็เต็มที่ครับ
อ๋อ แล้วคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต15 นาทีของเราจบไปพอใจไหมฮะกับผลงานที่ออกมา
พอใจมากครับคิดว่าอะไรที่ผมทำได้เนี่ยผมก็ได้ทำไปหมดในมินิคอนเสิร์ตแล้วไม่มีอะไรที่จะ ติดค้างอะไรเลยครับ
แต่ว่าเป็นอีกหนึ่ง week ที่คุณเก่งมากเลยนะ
ค่ะ
มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมถือว่า top form เหมือนกันนะอาทิตย์นี้
โอ้ครับครับ
จริงจริงคือแบบได้โชว์ทุกอย่างเลยเนาะได้เต้นคือก็ค่อนข้างเต้นเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกที่มีการเล่นกับหมวกอะไรแบบนี้ด้วยนะคะจนแบบมาเพลง R&B อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ร้องเพลงพี่ออฟปองศักดิ์ซึ่งเขาเป็นกรรมการของเรา <laughs> กลัวไหม
ก็นิดนึงครับมีเกรงๆนิดนึงแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่พยายามซ้อมซ้อมเยอะๆครับเพลงเนี้ย
อ๋อ
ครั้งแรกเลยที่ตั้งใจจะร้องเนี่ยมันรู้สึกแบบยากที่สุดแล้วครับในการดีไซน์การร้องอะไรเงี้ยครับเพลงแค่คนโทรผิดเนี่ยครับ
ครับ โอ้แต่ว่าได้รับคำชมจากปาเต้ไปอย่างล้นหลามเลยนะ
ในมินิคอนเสิร์ต ครับครับ
ค่ะ
อ๋อ
จนมาเพลงสุดท้าย
ครับ
คือพี่ร้องไห้เลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ดูแล้วแบบเรารู้สึกว่า
ผมร้องไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้ เอาละ
เนี่ยเล่นมุกนี้เป็นพิธีกรได้นะออฟ
เดี๋ยว
ฮะ
แหมไม่ค่อยเลยเนอะ
ไม่เรียกออฟเฉยๆเนี่ยออฟเนาะเนาะ
อ๋อ ผมร้อนตัวนะ
เพลงสุดท้ายที่เป็นการร้องเหมือนแบบเราจะสื่อถึงคุณแม่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ก็คือทำเอาทั้งคนในฮอลล์แล้วก็ผู้ชมทางบ้านพี่เชื่อว่าหลายๆคนน้ำตาซึมแล้วก็ร้องไห้เป็นไงบ้างสำหรับเพลงสุดท้ายของเราตอนนั้นที่ร้องนี่คือนึกถึงคุณแม่อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็อยาก จะพูดถึงความรักความคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันตรงมากเลยครับไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะนอนคิดก็นอนก็คิดถึงแค่ดูรูปก็คิดถึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับมันตรงมากครับก็เลยเลือกมา
แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่จัมโบ้บอกว่าไม่ค่อยถนัดเต้น
ครับ
หลายคนก็รู้แล้วแหละว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจัมโบ้อาจจะเต้นไม่ค่อยเป็นแต่ว่าที่เห็น15
ค่ะ
นาทีเต้นยับเลยนะฮะ มีแฟนๆส่งเข้ามาอยากรู้ว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่เต้นไม่เป็นเนี่ยคุณเต้นท่าไหนฮะ
ครับ โอ้โหเมื่อก่อนนี้ต้อง <laughs> อะไรอย่างนี้แบบ
เดี๋ยว
อย่างเดียว
เต้นท่านั้นมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีเพลงมีอะไรอย่างนี้หน่อยไหมคะน้องจะโชว์เต้นอีกรอบใช่ไหม
อ๋อจะมียืนเต้นคู่กับพี่เดียสายย่อ
สายย่อนี่เขาบอกว่า
เต้นสายย่อ
มีคนส่งมาด้วยว่าอยากเห็นจัมโบ้เต้นสายย่อ
โอ้ ย
ใช่มีคุณผู้ชมส่ง SMS มา
สักหน่อยไหมคะมา
เดี๋ยว กลัวเหงาก็เลยส่งคุณเดียลิลลี่เต้นเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อนมา
โอเคครับ
จัมโบ้มาเฮ้ยคุณผู้ชมแคปภาพนี้เก็บไว้นะเต้นกับน้อง
อ่ะ
เกินไป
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 ย่ออีกย่ออีกย่ออีก
โอ้โห
ย่ออีก ย่ออีกย่ออีก
เอาเต้นกันไปสองคนนะฮะ
โอ้ยสุดยอด น้องก็ยังเด็กนะย่อแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร
คุณละฮะ
ปวดเข่า
<laughs> โอ้
โอ้โห
โหนี่ไง
สุดยอดความสามารถหลากหลาย
ให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ทีนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยตอนที่ออกมาเห็นจัมโบ้ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่อยากทำที่สุดตอนออกมาก็คืออยากนอนเต็มที่
ครับ
ยังไงคะอยู่ในบ้านนี่คือนอนน้อยมากเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ครับก็มีเวลาพักผ่อนน้อยครับเพราะว่าต้องซ้อมถึงดึกอะไรเงี้ยครับครับ
แล้วเป็นไงฮะเมื่อคืนออกมาได้นอนไหมฮะ
ก็นอนแต่ว่าก็ยัง <laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยนอนเดี๋ยวมีเวลานอนอีก
งั้น
ครับครับมี
เยอะเนาะ
พี่ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะต่อไปนี้คิวงานคงแน่น
ครับมี ครับ
อาจจะได้นอนน้อยแน่
ครับ
แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่ง
ๆอะไรคะ
ที่หลายๆคนเนี่ยเขาจับตามองเวลาวันอาทิตย์หรือเวลาวันเสาร์ที่พูดถึงจัมโบ้แล้วกล้องจะแพนไปทางคุณพ่อกับน้องสาว
อ๋อ
น้องโบนัส นะฮะมีหลายคนก็เชียร์ว่า จัมโบ้อะไรฮะอะไร
นี่ พูดไม่ดูสคริปต์เลยนะ จำชื่อได้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คือแฟนๆถามมา
อ๋อ
ว่าจัมโบ้ห่วงน้องสาวขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงต้องห่วงขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ห่วงครับแต่ว่าน้องสาวคนเดียวก็อยากจะเป็นห่วงมากกว่าครับเป็นห่วงครับใช่ครับ
อ๋อ เป็นห่วงมากกว่าแล้วจะ สนับสนุนดันให้น้องเนี่ยเข้าวงการประกวดเดอะสตาร์เล่นซีรีส์อะไรไหมฮะ
มีไหม
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาครับเพราะว่าแล้วแต่เขาถ้าสมมุติว่าเขาไม่ชอบก็เราก็ไม่ได้อยากจะ fix ให้เขาไปทางไหนอยากให้เขาไปทางที่เขาชอบมากกว่าครับ
ครับ อ๋อแล้วเขาดูพี่เขาชอบบ้างไหมอ่ะหมายถึงว่า
ชอบเขาบอกว่า เต้นอีกนะเธอ <laughs> ฉันตกใจมากเลยตอนที่ฉันเห็นเธอเต้นอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอแสดงว่าอยู่บ้านไม่ค่อยเต้นให้น้องดู
ครับครับ ใช่ใช่ผมไม่เต้นเลยครับไม่เต้นเลยครับ
อ๋
ครับ
แหมดูไม่ออกนะแต่ดูลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นคนเต้นเก่งอยู่แล้ว
อ ครับ
โอ้โห
นะคะ จัมโบ้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากถามก็คือการที่จัมโบ้ได้เข้ามาประกวด The Star12 อย่างตอนแรกก็ไม่คิดที่เคยคุยกันไว้น้องยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้เข้ามา8คนด้วยซ้ำแ
ครับ
ใช่ครับ
ต่ตอนนี้เข้ามา3คนแล้วจนถึงตอนนี้เลยเนี่ยณวันนี้ที่มาคุยกันจัมโบ้คิดว่าจัมโบ้ได้อะไร
อืม
จากการประกวด The Star12 บ้างคะ
อืม โอ้อย่างแรกเลยผมต้องพูดถึงมิตรภาพสำหรับในบ้านก่อนเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเราอยู่กันเหมือนครอบครัวเลยครับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ใช่แค่เฉพาะ8คนแต่ตั้งแต่26คนแล้วครับ
ครับ
รู้สึกมีอีกครอบครัวหนึ่งเกิดขึ้นมาครับแล้วมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับมาก
อืม
อย่างที่สองเลยก็คือผมได้พัฒนาการตัวเองในหลายๆอย่างอย่างเช่นที่ผมไม่เคยเต้นเลยไม่เคยร้องเลยเงี้ยผมก็ได้มาทำในเวทีเนี้ยครับดูมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
ค่ะ
<laughs> ครับแล้วก็อยากจะพัฒนาไอ้ตรงนี้ต่อไปครับใช่ครับ
ครับผมนี่นะฮะจัมโบ้ก็บอกแล้วว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นอยากจะพัฒนานู่นนี่มีคุณผู้ชมส่งเข้ามา
นั่นแหละครับ
ค่ะ
อยากเห็นจัมโบ้ทำนู่นนี่นั่นเหมือนกัน
อะไรคะ
อย่างเช่นอันนี้อยากเห็นจัมโบ้ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำฮ่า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 
โอ้โห
นะฮะพี่เดียส่งเหรอครับ
เปล่าค่ะ ไม่ใช่นะคะ
เอาไม่ใช่นะฮะป้าอยากเห็นจัมโบ้เล่นยี่เกมาก
ขี้เก
จากโคราช นะฮะลิเก
ลิเก เล่น
ครับ
นั่นเอง
อยากเห็นเล่นลิเก
อ๋อครับผม
เล่นเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นครับ
อีกอันนะฮะบอกว่าอยากเห็นจัมโบ้ทอล์กโชว์เหมือนเดี่ยวไมโครโฟน
โอ้โห ผมยิ่งพูดเก่งอยู่ด้วยสิพี่
ฝึกเดี๋ยวก็ได้ อันนี้คือ SMS ที่คนทางบ้านส่งมา แล้วก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าเราให้น้องเนี่ยเลือกมา
ครับ
5 หมายเลขที่ส่งมาเนี่ยแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นสมุดจากช่องวันที่มีลายเซ็นจัมโบ้แล้วก็เสื้อ The Star12 ด้วย
ครับผม
อ่ะให้น้องอ่านเลยอันที่เลือกมาเอง 5 หมายเลขด้วยกัน
ครับผม อันแรกนะครับ
ครับ
อยากจะเห็นจัมโบ้มีผลงานให้แฟนๆคลายความคิดถึงตลอดไปครับ น่ารักมากเลยครับชอบ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองครับ อยากเห็นจัมโบ้รักษาความรักอย่างนี้ไว้ตลอดไป น่ารักน่ารักครับอันที่สามครับอยากเห็นจัมโบ้ร้องเพลงกับโบนัสเพลง พี่นายที่แสนดี
พี่ชาย
พี่ชาย พี่ชายที่แสนดีน้องเพลงได้ไหม
เพราะเหมาะกับความรักของน้องน้องไม่ค่อยร้องเพลงครับน้องตีกลองอย่างเดียว
โอ้โ
โอ
น้อง้ตีกลองน้องเป็นดุริยางค์ครับ
ห อ๋
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
อ
มีอะไรอีกคะ
มีอยากเห็นจัมโบ้เป็นพิธีกรด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนจำเรืองมาทำไมครับจัมโบ้สายตาจัมโบ้เมื่อกี้นี้
ใช่แล้วอยากเห็นผมเป็นพิธีกรเหรอคะพี่ออฟ
ครับแล้วก็อยากเห็นจัมโบ้เล่นซิทคอมแบบใสๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ครับ
แน
นี่ก็คือ5หมายเลขผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของรางวัลจากเราไปนะฮะ
่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้จัมโบ้นะครับไปเตรียมตัวก่อนเพราะว่าเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากจัมโบ้นะครับเชิญจัมโบ้คร
ผม
เชิญค่ะ
ครับ
ับ
สวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ไปไหนครับยังไม่ต้องสวัสดีครับจัมโบ้
ยังไม่ไปไหน
นะฮะ
เดี๋ยวน้องจะมาโชว์เพลงให้เราฟังกันด้วยนะคะกับเพลงส่งท้ายที่เมื่อคืนนี้เพิ่งร้องไปนะคะแหมเพลงนี้ก็เข้าใจเลยว่าเป็นเพลงที่ความหมายนี่ค่อนข้างดีมาก
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณที่รักกันจัมโบ้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมคะระหว่างเมื่อคืนกับตอนนี้อันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
เมื่อคืนครับ
สิครับ
แหม
นะจัมโบ้คะออกมาแบบนี้คิดถึงเพื่อนอีกสองคนหรือยัง
ยังครับ
เอายัง
เอาก็เราไม่ถามแล้ว
เพราะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันครับผม
อ๋
แน
อี
อ
ก่ไม่ถึงอาทิตย์ครับใช่ครับ
เดี๋ยวก็ได้เจอแบบนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมเพราะว่าเขานี่ต้องเข้าสู่การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นแล้วนะ
ครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าสู้ๆนะครับ30 นาที มันเหนื่อยครับผมรู้ <laughs> เลยต้องซ้อมมินิคอนเสิร์ตตอนปิดอีกครับก็เต็มที่แล้วกันครับเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ
มินิคอนเสิร์ตนะ อ๋อ ครับผม ทั้งบิ๊กแล้วก็ปิ่นนะฮะแล้วจัมโบ้ล่ะฮะมีอะไรอยากจะบอกถึงแฟนๆที่เขาคอยเป็นกำลังใจคอยโหวตให้เราจนถึงตอนนี้บ้าง
ครับ ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คะแนนโหวตหรือว่าของเล็กๆน้อยๆตอนที่ ผมอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับทำให้ผมแบบ ต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพื่อทำให้โชว์มันดีขึ้น เพื่อให้ทุกคนประทับใจครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับคอนเสิร์ตของพี่บี้บี้สุกฤษฎิ์ Love 10 ปีไม่มีหยุดอันนี้จัมโบ้ได้ขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับพี่บี้ด้วย
โอ้ ใช่ครับ
โอ้เป็นยังไงคะ เราจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่บี้แล้วตื่นเต้นไหมแฟนๆพี่บี้นี่เขาก็เยอะมากด้วยเหมือนกัน
ครับตื่นเต้นมากเลย คิดว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกเลยที่ผมได้ขึ้นไม่นับเดอะสตาร์ครับเพราะเดอะสตาร์เป็นเหมือนแบบแข่งขันนิดๆอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนแบบคอนเสิร์ตแรกเลยที่เราได้ขึ้นมันตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นสุดๆโอ้โห
โอ้น่าจะสบายอยู่แล้วมาเดอะสตาร์ทั้งทีนี
มันต้องเก่รงนิดนึงครับใช่ครับมีกดดันอยู่นิดนึง
กดดันนิดนึงเนาะโอ้ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
นี่จัมโบ้เพิ่งมาเดอะสตาร์12ได้ขึ้นเวทีพี่บี้แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แคนครับ
ครับ
คุณเดอะสตาร์อะไรนะฮะ
อ้าว
เดอะสตาร์ 8ฮะนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าเขาได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่บี้ด้วย
8
ครับ
ผมรอมา4 ปีแล้ว ผมได้ไปนั่งดูอย่างเดียว
เนี่ยเขาปิดบังแคนมาตลอดเลยนะเรื่องเนี้ย
ยินดีด้วย ครับ ครับ ผมไม่เรื่องคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ยินดีด้วยยินดีด้วยฮะเป็นโอกาสที่ดี
ครับพี่
นะคะ
ในชีวิต
ครับ
จัมโบ้คะในมินิคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้มีเพลงที่ร้องถึงคุณแม่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณแม่ได้ดูอยู่จริงๆจัมโบ้มีอะไรอยากจะพูดถึงคุณแม่ไหมคะ
นะครับ
ก็คิดถึงแม่มากๆเลยครับอยากจะกอดซะเหลือเกินแต่ว่าไม่มีโอกาสแล้วครับแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง จัมโบ้ก็จะเดินหน้าต่อไปครับให้ชีวิตมันดีขึ้น ครับ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงน้องนะครับแม่เดี๋ยวดูแลเอง
นี่
ครับ
คุณดูห่วงน้องมากนะครับ
ไม่เป็นไรมีหนุ่มๆคอยดูแลน้องอยู่เยอะมาก
โอ้ย
จัมโบ้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเหมือนกัน
แค่ผมคนเดียวก็พอแล้วครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่ส่ง SMS เข้ามาแล้วก็ได้ของรางวัลจากจัมโบ้5รางวัลนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของผู้ชมจะขึ้นที่หน้าจอตอน
มาไหมคะ
นี้
เลย
นะ
รอก่อนนะตอนนี้เลย
ตอน นี้เลยค่ะ
นะฮะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้จัมโบ้ด้วยรวมถึงแฟนๆของจัมโบ้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาผมมีเบื้องหลังละครสงครามนางงามซีซั่น2นะครับมาฝากกันวันนี้จะไปทำความรู้จักกับตัวละครนางงามไซส์ไลน์เธอคือใครเดี๋ยวมาชมกันครับ
ครับ